น้อยได้เขา10 นาทีกดแดงเขากับให้เขาแป้
เข้ามาก่อนนี่ก็คือไฟเดือนห้านะครับซ้ายดาราตอน้ำเต้าทอง
ด้วยสนามได้ 3-3 อ่ะ
เล่นเป็นมุมน้ำเงิน
เข้า แม่สองตัวสามตาไอ้ห้ามันบ่ได้สักตาเลยตะวัน โอ้แน่ เดี๋ยวไอ้โง่ไอ้เดี๋ยวร่มรวยเดี๋ยวพี่สวัสดีครับ มาเหมาคนดู ให้มาบอก เออ ก็หาไงไปไงเงา เบอร์ประจำนะ ใส่ยอด ใส่ยอดครับ มันต้องมีมันแจ้งกันแล้วก้านของลุงนั่นแน่ลุงหวยก้านของลุงนั่นตัวอะไรอะไร เออ
ติดตามเข้ามานี่ก็คือเหล็กเทอร์โบขวัญใจสองพี่น้องจากจังหวัดสุโขทัย เข้าก่อนให้เล่นเป็นมุมน้ำเงินเข้าหลังให้เล่นเป็นมุมแดง ย้ำกันให้ดีนะครับ
บอกกับมันไงอ่ะ
โอ้โดนเขาแทง
ไอ้เจ้าออกไปเจ้าออกไป ไอ้เจ้าเจ้าออกไป
อย่าต้นเข้าข้างอย่าต้น
ไอ้เจ้าออกไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกาแฟขายไปมากแล้วเฮ้ยเฮ้ย
พี่เลี้ยงมาช่วยเลยพี่เลี้ยงถอยมาเลย
แลกกันแทงนะครับคู่นี้
ทีมสุโขทัยอย่าต้นถอยมา
แลกกันแทงครับแลกกันแทงแล้วครับ
แฟกาไปมากแล้ว
ฝ่ายแดงสุโขทัยนะครับฝ่ายน้ำเงินเป็นแค่นะครับ
สามแล้วเสมอมันเดี๋ยวนี้
เจ็บเอา เสมอ
เดี๋ยวนี้
เสียบ เสียบบน เสียบบน เชียร์บน
เฮ้ย
เชียร์บน เชียร์บนแน่มือซ้ายนั้นอย่างไร
ไอ้ก้อนราคาสูงเดี๋ยวนี้ มือแล้ว
เฮ้ย
ตั้งเขาดีเนาะ
กี่สมมติเนื้อเนี่ยน้ำมือแหละ ไอ้จ้าราคาอะไรวะ ราคาอะไร ของเราไปลองเหรอ โอ้ยเลย
เชียบ
ไอ้แดงไปตอนให้มึงนี่
ไอ้
เฮ้ยแดงดีนะ
โอ้ยตายไปที่ไหนสมมติเนี่ย
ไม่ครับ
ขอใจว่า เรียกนักสู้ เรียกนักสู้ เอา มาแล้ว ทำ
มือแรงเงินต่อ5-4ละ
เงิน ทำเงินทำเงิน
บอกกับน้ำเงินเป็ดต่อ
แดงแดง
เฮ้ย แดงหลอมเลย ดมไปต่อ เกี้แดงต่อมาเดี๋ยวนี้น้ำเงินเป็ดต่อ5-4
เออนั่นไอ้ลูก ไอ้ลูกเอา โจนโจนโจนเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
ยอดเขาหาไว้
เอาแล้ว ตายไปลำแดงแล้ว ตายลำแดงแล้ว
แดงเหมือนกว่า5-4ไอ้หน้าหมาก็คือมันเป็นกรรมการหน้า นั่นนะ ไปยกกาตัวมันก่อน
ไอ้ ทีบนทีบน
นาต้นถอยมานาต้น
บน
พี่เลี้ยงถอยเข้ามาเลย
ทีบน ทีบน บนบนบน บนบน ไก่บนไก่บน
10 นาที 10 นาทีนะ
ใหญ่หนาครับ มันนักไปกันต้องเช้าแล้ว ไก่บนเนี่ยไก่บนนี่แล้ว
ตั้งเขาเดียว แตงไม่เลย
แต่มันแบบผิวมันจัดปีมันยังไงใส่ต้นมา
หายเจ็บตัว ถ้าใกล้ฝ่ายเป็นประโยชน์ชนะ
เอาไปแล้ว ไปแล้ว
โอ้ยแลกแล้ว
เนี่ย
เหนียวสิยัง ขนาดเอ็มเรียกเลยนะใจเย็น
พอจี้หอยต้นตึกที่น้อยนะของนั้น มันร้อนมันร้อนนะ
ๆสูงมาดีสูงมาดี
ขอน้อยบวกกับบ้าน
บานแข่งน้อย เอาแล้ว
3 นาทีเลยปั้งไหนตั้งนานไปไหน มันเปลี่ยนแบบนี้
ใจเย็นด้วยเอ็มใจเย็นด้วย
เดี๋ยวยิ้มไปเดี๋ยวจิ้มจิ้มจิ้ม
แน่ แย่น้อย
จิ้มนะ ไปแล้วไปนอนแล้ว นั่น นอนแล้ว น้องฝ่ายไปสะดุ้งไง
แบงค์ลูกเขาเอ็มเหรอ เอาไปไปแล้ว
หมดแล้วตัว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
จิ้มไปจิ้มไป จิ้มไปไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ย แม่แล้ว มึงจ้างใจฝ่ายก้อยก่ะ เออนั่นเขี่ยไว้ เขี่ยไว้ เขี่ยไว้ ไปละขลังแล้ว เอาละ
ผมบนไม่ได้
ไป เตรียมตัววิ่งแล้ว
ผมบนไว้ผมบนไว้
เตรียมตัววิ่งแล้ว
ซ้ายกับขวาซ้ายกับขวา
ไป เตรียมตัววิ่งแล้ว อยู่มาได้แล้วอยู่มาได้แล้ว
เฮ้ยเปลี่ยนใจละ
อยู่มาได้แล้วอยู่มาได้แล้ว
ไปแล้ว
อยู่มาได้แล้ว ชิดหนึ่งกับตอนแล้วดิ
ไอ้จีสู้อะไร
ไปแล้ว เอาวิ่งอย่างเดียวอ่ะ เราวิ่งอย่างเดียวนะเอา
แล้วก็แหละ
เราวิ่งอย่างเดียวนะ เราวิ่งอย่างเดียวนะ
ดังแล้วนั่นกูได้แล้ว
เราวิ่งอย่างเดียวอ่ะเราวิ่งอย่างเดียว เฉียบบน เฉียบบนเฉียบบน
แล้ว
เฉียบมัน เฉียบมัน
เปิดเปิด
หลังมันหลังมัน
ไอ้บ้านเปิด ครับ ออกสีมือ200ออกสีมือ200 200
ชิดหนึ่งดิ
ไอ้ครับผมได้ละ
200ก่อนการมันลด
ออกเอาเฮงออกเอาเฮง
การมันลด
อยู่กับเสียสบายใจ
วิ่งแน่
แน่ล้อวิ่ง
วิ่งแน่
จ้างจ้างจ้างนี่ผู้เรียนก็
ไอ้ต้นไม่
วิ่งอย่างเดียวอ่ะ
เรียนหลัง เรียนหลังวันวะเนี่ย
เรียนหลังวัน
จ้างมันนี่
หลังมันก็ไม่ทุ่มเลย
เสีย
ไปแล้ว แล้ว
หมดหูนะกูได้แก่
บนบนบน
แล้วไม่เหลือ
บ่เหลือบ่เหลือบ่เหลือ
บ่เหลือ
บ่เหลือบ่เหลือ
บ่เหลือ
บ่เหลือ
หิวแล้วครับหิวแล้ว ไม่ยอมครับไม่ยอมตัวแดงไม่ยอม
ไอ้นั่นก็เหนียวกันเนาะ
คนหิวหิวอันนี้เนาะ
มันวิ่งบ่ไหว
มันเหนียว
วิ่งบ่ไหว วิ่งบ่ไหว
เออจะเมียงจะเมียง
วิ่งบ่ไหว วิ่งบ่ไหว
ไปแล้วไปแล้ว
วิ่งบ่ไหว
เหนียวครับตัวแดงเหนียวครับ
วิ่งบ่ไหว
เพราะว่าวิ่งเอาตะเพ่ ใช่เขาน่ะใช่เขา
ไปยาว
ไปแล้ว
ยาว ยาว มันมาจ้างวิ่ง
นี่ครับ308ได้ก็ได้ กำลังเลย หมดล้าน ถึงไหม
มาถึงมาถึง
ราคามัน เท่าไหร่เนี่ยชนะวันนี้ บัง มันน้อย เป็นแสนมาได้แล้ว
เหนียวครับตัวนี้เหนียวมากครับ
มันกลัวล้ม เอ้ย ออกมาหัวไปนะหัว
โอ้เหนียวเงา
ห้องกับปลาก็ขอ วิ่งอีกเหรอ
ได้อะ ตั้งแต่
ลูกให้เอาปลาเขาโอ้ วิ่งเดี๋ยว
เอาใจหิ้วที่เลย
แล้วหลังบ้านแล้ว
โอ้เหรียญดำเหรียญแดงตะกี้ใส่นี่ดู
มองว่าจ้างวิ่ง
ไหน ถ้าพี่กูนี่กูน่ะเสียงตาย สองคู่เลยนะ ตายกันละ
ผมว่าวิ่งไม่ไหว
แน่บอกเนี่ย
ลง
เพราะว่า มันแบบนี้นะ
น้องต้นมาได้ พอหากวางคนไหนเจ็บอ่ะ
ไอ้อย่าวิ่งปุ๊บ หัวรอบ
ว่าหัวล่างว่าหัวโต๊ะ ใจนี่ปล่อยเขาซ่อมอย่างเดียวจุด
โดนกิ้วตะกี้นี่เขาโอ้โหมันตีไม่วิ่ง
ทำรัดปล่อยก็วิ่งกันนะ
น้อยให้เป็นไก่กับสีดำดำ
มีปัญหานะนี่ มีเถียงแหละเถียงแหละเถียงวิ่งเลย
อาตู้ติ้วโชว์ครับ เอาเขาใส่บอกครับดิ
เอาซ้ำปุ๊บ
ตะกี้มันหลังก้าวอ่ะ
แก้ไปเดี๋ยวลุกโจน
ไอ้ต้นบดเต้นแน่ ไปเลย แทงคอกันเลย อยู่มุมนะครับ หนีครับหนี
ตายแบบนี้เลยนะว่า
ทางเป็นยังไง ปัจจัยเป็นยัง
เอาละครับ เอาแล้ว
สองคู่ชอบอย่าเสียกันเลยนะ
เอาแล้ว เอาครับยังไงครับ เอา
จน ได้เยอะมากเลยนะ โจนโจน โจนเลยนั่นโจนเลยนั่น โจนเอ็ม
ไม่สุดท้ายตะกี้เนี่ยนะ
โจนโจน มึงบอกต้องตัวเองก็ได้แหละ โจนเออนั่นโดนน้ำละ มึงบอกต้องตัวเองก็ได้
รอบสุดท้าย
อาปากเขาเลย
ใครบอกหันมันนี่เสียใจ
เช็ดมือ
ไม่ไล่
ได้ไร
ถ้าไอ้ต้นบทชนะหรอกเฮ้ยมึงเนี่ยมันยังไงกว่านี่
ยังคอยหรอผมยังคอยหรอ
นี่กันนี่ ถามเลย
ปุ๊บ ปุ๊บ
เอาหวังแล้ว หิวที่สองครับ หิวที่สอง
ต่อกัน
แล้ว พลิกปากกาเซียนครับ
รีบน้องแกนได้ผมก็ได้
พอแล้วเปรียบวัวอย่างนี้ตาย เอ๊ เอ๊
ยังไม่ตายเลย
ก่อน เปรียบวัวอย่างนี้เสียเปรียบเยอะ เมื่อกี้ ไม่เซ็นเปรียบ
มึงเปรียบ
บอเซ็นเปรียบ
เป็นไรได้
อะไรนะพี่
เบิร์ดเบิร์ด ไอ้หนึ่งจะล็อก5 มัน 3ไหนนะ ล็อกไว้อยู่ก็ได้
เฮ้ยนี่ร้องไห้
เอาไปอีก351
จาก20
พอรีบนะ
ครับ ลงทุน500ผมลงทุน500
ยังมันดิเป็นเท่าไหร่3,500 500
ครับ
แต่มัน
เหมือนจีบหนึ่งกับจีบหนึ่ง500เหมือนราคาจีบหนึ่ง500
ไปเลี้ยงวัว
เอาไปก่อนได้ก็ได้อยู่เนี่ย
ตอนปากตลอดถึงว่า
ตัวไม่วิ่งเนี่ยชนะ
วิ่งกลับตัวถอยก็วิ่งกลับมาเขา
เออ เอาลิ้นเข้าไปตัวถอยเนี่ย ตื้อเนี่ย มันเจ็บแต่
โอ้โอ้อะไรไหน
แซ่เป็นโค้ดอ่ะ
พอหาไงเขาลูก
โน่ เดี๋ยวเรามันหัวแก่ เออ โน่ ก็บอกรถก็วิ่งขึ้นหน้าหนู ก็พ้นเลย เออ ได้ได้ นั่นนะตรงสีชมพูนั่นก็สีได้
ทำไมไม่ใช่ไปแบบนี้เนาะ
ไปแต่กันไม่ท้อง
ถ้าโดนแขนหลังมันก็ถอยได้ด้วย
ไปแต่ไปแล้ว
โอ้พน้องโก้ย
บวิ่งแน่ เป็นมวยนะถ้าบ่จับก้านมันจะบ่ย้อมจริงโก้ นอกจากเขาจับก้านแล้วนะ
โอ้ ฮัลโหล โอ้
โกงไปโกงไปกับบัว เออ ไปไป
อ๋อไปแต่เอ็มก็ไม่หนังยาวแกแล้วเนาะ
เออมันไปดีละ
ถอยยาวแก
ไป
น้อยต้องเก่งไป
ขยับขยับไปละไปละ
โอ้
ยินดีต้องโต้พยานเป็นมวยจับ ต้องโต้กับจับเนี่ย
อ่า
โดนโดน สากซ่อมไหม รับกับรับเนี่ย สากซ่อม
รายการด้วยรายการ ว่าห้ามจะลาม
โอ้ โอ้ ติ้วเรา
สากซ่อมโลปั๊บปั๊บลิ้นออกจากน้ำจะล้านหนูแล้วแทงได้หรอ ลิ้นออกเออ โล เยอะจริงๆนะตัวนี้นะ
นี่นะแต่
เออเจ็บก็เจ็บ
ตัวบุกเกียร์กี่เจ็บนี่นะ
นี่นะฮะ นอยพยายามเอาไปละไอ้หลังนี่นะ
เออหัวละ
โอ้
ดักปิ้งนั่นแหละ
หัวใจติดจอติดล็อกก็รับเลย
มันเหนียวแค่นะรอรีบออกปากจะลาจะลาบอกว่า
แต่ นักเรียน แล้วพี่ก้าน สองจ้อกับคนโต้ที่6-1
มึงจะมาบอกว่าหัวมาแหงแกมาหายไปเลย
แก้
แดงเขียว โดห้างเยอะโอ้โห
จับวัวเลยครับจับวัวเลย ประตูล็อกฟังเฟิร์สนะหัวอะไรก็ วัวตัวหลังดูนะครับระวังนะครับ